ลดไขมันพอกตับ สาม เคล็ดลับง่ายๆ แบบที่ไม่ต้องใช้ยาหมอซี
หมอซี Doctor in
Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
อินดี้ พ่อลูกสา ม
ใครที่มีปัญหาไขมันพอกตับ ไขมันที่สะสมในช่องท้องเยอะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอกันหน่อยนะครับ ไขมันที่สะสมในร่างกายของเราเนี่ยจะมี สอง ชนิด ชนิดที่ หนึ่ง คือไตรกลีเซอไรด์มาจากพวกข้าวขาว แป้งที่ขัดสีชานมไข่มุก ขนมของหวาน ประเภทที่ สอง ครับ พวกคอเลสเตอรอล พวกเนื้อสัตว์ ไขมันสัตว์ เมื่อเรามีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงทำให้เสี่ยงที่จะเป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด แต่วันนี้ครับหมอจะสอนเรื่องการลดไขมันพอกตับ โดยที่ไม่ต้องใช้ยา การลดไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์สูงจะทำให้เกิดไขมันสะสมในช่องท้องครับ โดยเฉพาะในตับเกิดภาวะไขมันพอกตับ จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดตับอักเสบ ตับแข็งได้ โดยที่ไม่ได้กินเหล้าเขาเรียก non alcoholic fatty liver สาม เคล็ดลับที่จะช่วยลดไขมันพอกตับแบบไม่ต้องใช้ยา อันที่หนึ่งครับ ลดอาหารที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับ น้ำตาลและแป้งขัดขาว ข้าวขาว ขอให้เปลี่ยนมาเป็นข้าวกล้อง เปลี่ยนจากขนมปังขาวมาเป็นขนมปังโฮลวีตให้มีกากใยไฟเบอร์ครับ ช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาล ข้อ สอง ครับ ทานวิตามิน บี ร้อย B complex และก็วิตามิน E สี่ร้อย International Unit สองตัวนี้จะช่วยการเผาผลาญไขมัน เคล็ดลับที่ สาม การควบคุมน้ำหนักครับ ใครรู้จัก ไอ เอฟ บ้าง การอดอาหารเป็นช่วงเวลา ถ้าอยากอดอาหารให้กินช่วงเช้า กินช่วงเที่ยง แต่ให้ไปอดมื้อเย็น เพราะถ้าเราไปอดอาหารมื้อเช้าแล้วจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องต่อมหมวกไตล้า บางคนหิวกว่าเดิม บางคนโหยกว่าเดิม หรือใครจะทำโปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี งานวิจัยจากดรวอลเตอร์ ลองโก University of Southern California จะลดน้ำหนักได้ ดียิ่งกว่าคนที่ทำ ไอ เอฟ ลดน้ำตาลในเลือดได้ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ และกระตุ้นสเต็มเซลล์น่าจะใสขึ้น น่าจะเด็กลง ไม่ต้องอดอาหารด้วยนะครับ อันที่หนึ่งครับ จำกัดแคลอรี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เราต้องกิน ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แคลอรี่ ข้อที่สองนะครับ เน้นโปรตีนจากพืช ลดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ สาม ครับ เปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวกล้อง ข้อที่สี่ ทำสามข้อนี้ครับ เดือนหนึ่งหมอขออย่างน้อย ห้า วันครับ ข้อที่ห้าครับ ขอให้ทำสามเดือนติดครับ ใครมีเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องไขมันสะสมไขมันพอกตับนะครับ ฝากเอาความรู้วันนี้ไปแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ